โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว Iruna Thailand ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา พาชม map ใหม่ที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามานะ ก็มีบอสใหม่มาด้วยแหละ ก็ เป็นบอสเวทเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาเดินไปดูแบบ ว่ามันอัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง แล้วก็ จะพาไป ดูบอสด้วยว่าบอสอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็ จะพาเดินชม monster ต่างๆที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเมืองใหม่นะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเหมือนกัน ก็ชื่อเมืองดีออนนะครับ ก็เป็นเมืองใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามา โอเค แล้วผมก็จะ เริ่มเลยแล้วกัน เมืองค่อนข้างจะสวยนะครับ นะ ค่อนข้างจะสวย โอเคเดี๋ยวผมก็จะพาไปที่ monster เลย ไปดู monster กัน คือคลิปนี้ผมจะไม่ตัดเนาะ ทุกคนจะได้ดูแบบเต็มอิ่มเลย มอนบางตัวบางชนิดผมก็ไม่รู้ว่ามัน drop อะไรนะ บางตัวผมก็รู้นะมัน drop อะไร บางตัวก็ไม่รู้เนาะ มันเพิ่งอัปเดตเข้ามาน่ะ เวลตัน มันอัปเดตขึ้นมาเป็นเวลตัน 330 นะ จากเดิม 325 ก็ขึ้นมา 5 เวลนะ อัปเดตขึ้นมา ก็เดินออกมาจากเมืองดีออสก็ เป็นที่โล่งๆแบบนึงแล้ว แบบนี้ก็ จะเป็นแบบยังไงคล้ายๆนี่บอส ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายงงๆมานี่บอสเราต้องลงตรงนี้เนาะ เป็นบอสใหม่อ่ะเดี๋ยวผมก็จะพา เดี๋ยวผมก็จะพาเข้าไปดูบอสก่อนนะว่า บอสชื่ออะไรนี่ฮะหน้าตาบอสจะเป็นแบบนี้เลย ชื่อบอสก็ชื่อจอมขมังเวทนะครับ ก็ดับหินจอมขมังเวทนะเวลบอสก็เวล333นะครับ ผมตีไม่ไหวหรอก โอเคเนาะเดี๋ยวก็ขอออกก่อน โอเคมันก็ จะเรียกว่าที่เวลใหม่ก็ได้นะ เห็นไอมาตัวเนี้ยมันชื่ออะไรนะ คูณเดป่ะ คูณเดน คูณเดนคูณเดก็อ่านต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็มาเวล329นะ ก็สามารถเวลได้นะ ได้ EXP ค่อนข้างจะ เยอะนะ ถ้าเวลคนเดียวก็อยู่ที่ประมาณ อะไรตีไปเลย 50,000 ถึง 7,000 ถึง 80,000 EXP นะครับ ก็ได้เยอะกว่ากล่อง แล้วก็เยอะกว่าพวกมูทะลุนะ เยอะกว่าเห็ดนะ ก็ มาก็จะค่อนข้างดุนะครับ มาตัวนี้ก็จะ drop เป็นกระเป๋าหมีด้วยนะ ตกโคตรยากเลย กระเป๋าหมีนะคือผม drop มาขยะ20กว่ากองแล้วอะ คือขยะ3ได้เป็นกล่องอะก็ คือตกมาแค่อันเดียวเองก็ให้แฟนไปแล้ว ก็ตามนั้นเนาะ ก็สามารถเวลได้นะ พูดว่าเป็นสถานที่เวลใหม่เลยก็ได้นะ สามารถเอาพระมาบอดได้นะ แต่ต้องขอพระเวลสูงหน่อยเนาะ เข้าใจนะ ก็ตามนั้นเลย เดี๋ยวผมก็จะพาเดิน ไปตามแมปที่มันเพิ่งจะอัปเดตเข้ามาเลยนะ ม้าตัวนี้ค่อนข้างจะดุนะครับ ไอ้ตุ๊กตาหิมะเนี่ย แจ็คฟลอร์อะไรเนี่ย อ่านผิดต้องขอประทานโทษด้วยนะจ๊ะ อันนี้ไม่รู้มัน drop อะไร แต่ที่รู้มัน drop ของที่ต้องใช้ quest อะ quest หลักอะ มันก็อัปเดต quest หลักเข้ามาด้วยเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะ พาเดิน เลยแล้วกันเนาะ เดินชม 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 map ใหม่ว่ามันสวยจริง มันสวยก็จริงแหละ แต่แบบมอนมันดุไปหน่อยเนี่ย โดยเฉพาะไอ้ม้าเนี่ย ไอ้มาเวนเนี่ย ค่อนข้างจะดุนะ ก็ตามนี้เลย ก็มี3ชนิดมั้ง 3ชนิดที่อัปเดตเข้ามา มันจะมีจาโปด้วย ตัวคล้ายๆจาโคอ่ะ ผมก็จะให้ดูนะ มันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็อยู่ไหนวะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะขอเงียบสักงีบหนึ่ง โอเค เจอละ นี่มันชื่อจาโป คล้ายๆจาโคนะครับ ก็ drop เป็นขยะหนึ่งอ่ะที่เราต้องใช้ quest อ่ะ ก็เดี๋ยวผมตีดูแล้วกัน เราต้องใช้อะไร ใช้ขยะหนึ่งมันเลย เราใช้ เกล็ดหิมะนะ ใช้20อันที่ต้องใช้ quest นะครับ ส่วนไอ้ม้าเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย คุณเดย์ก็ใช้ ขยะ3นะ ใช้3อันเอาไว้ quest นะ และไอ้ตัวตุ๊กตาหิมะก็ใช้ ขยะ3นะ 3อันใช้ quest ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันชื่อที่ผมลืม แต่ไอ้ม้านี่มันใช้เขาคมนะ ที่เอาไว้ใช้ quest อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ คือม่อนบางชนิดบางตัวผมก็ไม่รู้ item ว่ามัน drop อะไร ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่า คือตั้งใจ drop แล้วอะว่ามันไม่ตกอะเข้าใจปะ คือตั้งใจ drop แล้วมันก็ไม่ตก นะครับ เอาเดินอ้อมทำไมเนี่ยมึน โอเค ก็ถือว่าพามาเดินชมแล้วกัน คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระนะ แต่ว่า มันมีที่เวลที่สามารถเวลใหม่จริงๆนะ ก็ เวลได้จริงๆ เอาสังฆราชเวลสูงๆหน่อยมาเวลอะเวลสัก260 270บวกก็มาบอทเวลได้แล้ว โอเค ไอ้ม้าเขียวๆไอ้ตัวเนี้ย เอาคนตีแย่งหายหมดเลย มันก็จะ drop แหวนนะ บอทได้เวลได้ ไม่ใช่เวลดิ drop แหวนเนี่ย ชื่อเนี่ย ดิวเซรัสเนี่ย ก็ drop แหวนที่ ช่วยวิ่งเร็วปะวิ่งเร็วหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ได้ยินแฟนหรือว่าเพื่อนผมพูดมาเนี่ย ว่า orb มันแบบมันมีแต่คนอยากได้เออมันช่วย quest เร็วอะไรประมาณเนี้ย อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะหรือมีข้อมูลอะไรที่มันตกไปผมก็ต้องขอโทษนะเพราะว่า ส่วนตัวก็ยังไม่เคย drop ได้เลย มีแต่เขาเล่าให้ฟังนะ option ของแหวนมันคืออีหยังก็ยังบ่ทราบเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะพา เครื่องกระตุกโอ้โหกระตุกหนักมากเฮ้ย ก้อนหิมะกดดิมันจะเกิดอะไรขึ้น ครั้งแรกที่กด มีก้อนหิมะที่แข็งตัวตกอยู่ถ้ากลิ้งมันไปชนกำแพงที่เห็นอยู่ ทางด้านนั้นก็ ทางเดียวผมก็จะเอาเลยนะ กลิ้งไป ทางขวาโอเคกลิ้งไปเลย ต้องดู intro มันใช่ไหม กลิ้งไป สามารถทำลายกำแพงที่ บางทำให้เป็นรูโอเคก็กดตามไม่ต้องอ่านหรอกไม่ค่อยมีสาระ คล้ายๆว่ามันให้เราสุ่มของอ่ะ จะได้อะไร <laughs> โอ้ ทำท่าดีใจซะ ได้ยาก็ ทิ้งเลยเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องใช้มันนะ ก็เดินพาชมไปอย่างนี้แหละ ไอ้มาผมก็บอกนะมัน drop อะไรใช่ไหม ไอ้ตัวสไปฟุตอะไรเนี่ย ก็อันนี้ก็ไม่ทราบนะวันนี้ไม่ได้มา drop เลย อันนี้ก็ฟอสวีเซลอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ บางชนิดผมก็ทราบบางชนิดผมก็ไม่ทราบนะอันนี้ก็บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะเพราะว่ามันเพิ่งจะอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วคือผมจะให้ผมไล่ drop ทุกตัวมันก็คงไม่ไหวนะเพราะมันแบบ มันไม่ตกมันไม่ง่ายอ่ะมันตกยากนะโอเคอันนี้ผมก็เดินมาถึงไมออสละ ก็เมืองไมออสกับเมืองดีออสก็เป็นเมืองที่สามารถเชื่อมต่อกันอ่ะเข้าใจปะ ก็นะก็ตามนั้น โอเคคลิปนี้ผมก็จะมา รีวิวแมปใหม่คร่าวๆประมาณนี้ มันยังมีข้อมูลไม่ครบเต็มสูบเต็มระบบหรอกผมก็ ทำคลิปลงมาเถอะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเลยก็ ข้อมูลเท่าที่ผมรู้มาก็จะประมาณนี้ถ้ามีข้อมูล ตรงไหนตกหล่นไปก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันครับบ๊ายบายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ